สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็มีท็อปอง top up ใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดมาแจกอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็กิจกรรมแจกเพชรนะครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะยังไม่ทราบว่าช่อง Tbom ทำอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็ดูกันก่อนนะครับ ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พี่ Tbom CH นะครับ มีกิจกรรมใหม่โค้ดฟรีเพชรฟรีนะครับผมในช่องเลยนะครับเนาะกติกาการแจกเพชรนะครับตามนี้เลย หนึ่ง กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สอง กดไลค์กดแชร์ลง Free Fire นะครับในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับหรือว่าหน้าเฟซตัวเองง่ายสุดนะครับ สาม บอกเหตุผลว่าทำไมอยากได้ สี่ เมน ยู ดี ที่เฟซบุ๊กนะครับตอนนี้นะครับก็ ให้ไปโพสต์หรือว่าไปเม้นที่ชุมชนนะครับซึ่งในใต้คลิปอ่ะมันไม่ค่อยจะแสดงผลนะครับหรือว่าพี่บอมไม่เห็นพี่บอมก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวพี่ไปโพสต์ ในนี้ละกันเออนะครับก็น่าจะมีผลมากขึ้นนะครับซึ่งมันก็มีผลจริงๆนะครับนี่ ให้ไปคอมเมนต์นะครับเจ็ดสิบสองคอมเมนต์นะครับซึ่งใต้คอมเมนต์มันไม่เห็นแบบนี้นะไม่เห็น ยู ไอ ดี นะครับทุกคนนะครับพี่บอมก็ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคนนี้ได้นะครับก็น่าจะเป็นน้องสาวนะครับอ่าผู้หญิงผู้หญิงนะครับเราได้เพชร เราได้เพชรนะครับแน่โอเคนะครับแล้วก็ก๊อป ยู ไอ ดี มาเลยช่วงนี้ทำไมพี่บอมถึงแจกล่ะนะครับนี่คนนี้นะครับโซแซดนะครับผมก็มันมีโปรโมชั่นการเติมเพชรนะครับผมรับเพชรเพิ่มนั่นเองนะครับหรือว่าเติมเพชรครั้งแรกรับโบนัสฟรีนั่นเองนะครับอ่ายินดีด้วยนะครับสำหรับน้องโซแซดนะครับผม ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผมก็พี่บอมก็จะสุ่มคอมเมนต์ตามตรงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะโพสต์อีกนะครับแล้วก็จะสุ่มอีกอะไรประมาณนั้นนะครับใครขยันมาคอมเมนต์ก็จะมีสิทธิ์ได้เป็นแบบนี้นะครับอ่ารับไปเลยเห็นไหมเพชรฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเข้าตัวไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากแค่นี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ที่จริงพี่บอมบอกว่าตัวอย่างอ่ะก็คือ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมตัวอย่างนี้ให้มีเฟซด้วยแต่ก็พี่บอมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ให้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมก็พี่บอมเข้าใจว่าทุกคนต้องแชร์อยู่แล้วนะครับผมให้แชร์ให้พี่บอมอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเจ็ดสิบสี่คอมเมนต์นะครับผมก็ขอบคุณครับนะฮะโอเคเราไปอยู่หน้าเกมกันดีกว่านะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เติมเพชรครบนะครับผมรับ top up หรือว่ากระเป๋าฟรีนะครับน้องเมื่อกี้ก็น่าจะได้ไปละกระเป๋านะครับตกใจเลยเฮ้ยพี่อยู่ได้กระเป๋าฟรีนะครับ <coughs> กระเป๋าตามนี้เลยนะครับมีสแกนลายนิ้วมือด้วยกระเป๋าของโมโคนั่นเองเก้าสิบเก้าเพชรนะครับวันนี้จนถึงวันที่สามสิบนะครับผมก็สามารถจับจองได้แล้วก็ skin หน้าไม้นะครับอืม ก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับเป็นลายไฟเนาะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับซึ่งอันเดิมผมว่าสวยกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับหลักๆกิจกรรมที่เติมนะครับผมเนาะแล้วก็ Lucky Royale นะครับนี่มาใหม่มาใหม่ทุกคนนี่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  ยี่สิบเอ็ดวันนะครับซึ่ง กระผมได้สุ่มไปแล้วไม่ออกเลยนะครับเนี่ยไม่ออกเลย เนี่ย ชุดก็สวยนะทุกคนบางทีบางคนอ่ะใช้เพชรเดียวปะโถออกไปเลยนะครับอืม เอ็ม พี ไฟว์ เหลือหกวันนะครับก็สามารถไปสุ่มได้นะมีทั้งหมดหลายสีมากนะครับผมก็ไปสุ่มกันได้นะครับเนาะตามนี้นะครับแล้วก็อีก สองวันไม่ถึงมั่งนะครับเดี๋ยวจะปิดเซิร์ฟใช่ไหมวันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณยี่สิบแปดนะครับก็น่าจะปิดเซิร์ฟหรือเปล่านะครับเนี่ยอีกเวลาตามนี้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์จะปิดนะครับผมเดี๋ยวพี่บอมก็จะมีคลิปอัปเดตให้ทุกคนดูว่าของใหม่อะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่วันนี้ก็คลิปโค้ดไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ยังคอยติดตามและรับชมนะครับซึ่งคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งคนดูน้อยทุกคนมีสิทธิ์ได้กันเยอะนะครับผมแต่คนดูเยอะก็จะมีสิทธิ์ได้กันน้อยนะครับพี่บอมคิดอย่างนี้มากกว่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่มาดูก็อดไปเนาะสำหรับใครที่มาดูก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเต็มใจที่จะแจกแล้วก็เอาให้นะครับผมผมเป็นช่องที่แบบการให้มากกว่านะครับพี่บอมไม่ได้แบบกักไม่ได้อะไรนะครับก็เต็มใจที่จะให้เนาะสำหรับใครที่เข้าใจพี่บอมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็กอคลิปไม่ได้ฟังพี่บอมก็ ฟังกันก่อนนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าพี่บอมเป็นยังไงช่องเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับคอมเมนต์ ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับว่าอย่างนี้อย่างนี้โอเคกว่าพี่อย่างนี้อย่างนี้โอเคกว่านะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและขอบคุณทุกคนที่ไม่เข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ พี เจ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองนะครับพี่บอมเติมไปห้าร้อยนะครับได้ไป หนึ่งพัน บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับอ่ะพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับอ่ะสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละสิบห้าบาทหรือว่าสิบห้าเครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสองเพชรนะครับโอ้โห หมื่นสี่พัน เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังยังยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไปเปล่าเออก็ย่อก่อน เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชรหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสอง diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ อ่าติดต่อไปเลยนะครับผม อ่ามานะครับติดต่อครับดีครับผมแค่ ครับ ครับแล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็นอ่า บัตรกาลีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมดสามอันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.